สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน เป็นบทความของคุณเปลวสีเงินในเช้าวันที่ 8 เดือนกันยายน 2564 ชื่อบทความแบบนี้ครับ 2. โมฆบุรุษหลังพุทธกาล พระมหาสมปองไพรวัลย์สองโล้นส้มแห่งสำนัก สร้อยทองทำไปทำมาเป็น ส้มซ่าไม่หยุดจริงๆ จี๊ดได้ตลอดจากไลฟ์สดยกยำขนองสองโล้นเป็นสองนางกาสลองสองปีบอ้างเป็นกลยุทธ์ดึงรุ่นใหม่เข้าวัดนั้น เรียกเสียงเจริญพรทั้งบวกทั้งลบจากญาติโยมได้ตรึม เรื่องบรรลือไปถึงมหาเถรสมาคมสำนักพุทธเจ้าคณะปกครองและเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองเท่าที่ฟังทางมหาเถร มอบให้เป็นหน้าที่เจ้าคณะปกครองพิจารณาถึงตอนนี้พอสรุปถึงการพิจารณาได้ว่าเห็นไปทางเดียวกันไม่ผิดขั้นอาบัติร้ายแรงไพรวัลย์สมปองแค่ขนองหลุดกรอบสมณรูปว่าด้วยกริยามารยาทพระไปบ้างเท่านั้นว่ากล่าวตักเตือนก็พอ ญาติโยมส่วนใหญ่บอก I don't agree ผ่านโซเชียลอื้ออึงซึ่งจะว่าไปแล้วกรณีนี้ในมุมผมควรมองแยกเป็นส่วนๆที่ผู้บริหารสงฆ์ว่ากล่าวตักเตือนก็เป็นไปตามวินัยพระหรือศีลของพระที่มี 227 ข้อการขนองกายขนองวาจาทั้งเล่นตุ๊กตุนตุ๊กตาหยอกล้อกันเหมือนพระแต๋วนั้นผิดในหมวด เสขียวัตรที่ มี 75 ข้อว่าด้วยความไม่สำรวมกริยามารยาทของพระเป็นอาบัติมโนสาเร่คืออาบัติเล็กๆน้อยๆก็ว่ากล่าวกันไปในชั้นแรกและเอาถึง ชั้น ให้สึกหรือไม่ก็ออกจากวัดยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่นั่นแหละเรื่องอย่างนี้เบาในโทษพระแต่หนักทางสังคมโลกอย่างที่เรียกกันว่าโลกวัชชะหรือว่าโลกติเตียนนั่นแหละ อย่างพระเรี่ยไรพระกินข้าวเย็นดื่มเหล้าก็อาบัติเล็กน้อยทางสงฆ์แต่ทางโลกชาวบ้านถือโทษหนัก เพราะเจ้ากู กูกราบ สู่องค์พระสมณโคดมแล้วมาทำโสโครกโสมมเป็นส้มเป็นแดงตะแคงทำหากินแบบนี้ได้ไงเมื่อหมู่สงฆ์ว่ากล่าวแล้วถ้าไม่ฟังหรือถึงฟังก็ยังคงประพฤติอย่างนั้นเป็นอาจินเพื่อป้องกันความเสื่อมสู่พระศาสนาผู้ปกครองสงฆ์อาจขับออกจากวัดหรือให้สึกคือให้กล่าวคำลาสิกขาพ้นไปจากสมณเพศก็ได้ดูเหมือนกฎคณะสงฆ์จะมีอยู่ข้อนี้นะในสังคมโลกเป็นจริงทุกหมู่คณะย่อมมีบุคคลผ่านเหล่าผากอปะปนเป็นธรรมดาในแร่เพชรแร่ทองยังมีดินมีตะกั่วในข้าวสารยังมีกรวดมีแกลบในคนดีย่อมมีคนไม่ดีปนพระก็มาจากคนเครื่องจักรคือทำ จะขัดเกลาคนผู้ประหยัด ที่เข้ามาในพระผู้บางเบาในกิเลสตัณหาได้หมดทุกคนย่อมเป็นไปไม่ได้ อย่าว่าแต่ยุคนี้สมัยนี้เลยในสมัยพุทธกาลก็ไม่ต่างกันขนาดสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงเป็นพระประมุขแห่งสงฆ์อยู่ ก็ยังมีพระนอกรีตนอกรอยเยอะแยะตัวอย่างชัดพระวินัยสงฆ์220 ข้อนั้นไม่ใช่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติขึ้นเองหากแต่มีพระประพฤติไม่ดีไม่งามชาวบ้านติเตียนจึงทรงตราเป็นกฎหมายสงฆ์ขึ้นในแต่ละข้ออาบัติปราชิกทำผิดปุ๊บขาดจากความเป็นพระปั๊บ4ข้อสังฆาทิเศษโทษเบารองลงมาทำผิดต้องเข้าปริวาสกรรมคล้ายๆกักตัวสำนึกบาปประมาณนั้นมี13ข้อเป็นต้นเนี่ยพระสมัย พุทธกาลทำผิดในแต่ละข้อก่อนพระพุทธเจ้าจึงทรงบัญญัติเป็นพระวินัยไว้ตามทีหลังพระที่ทำผิดยกเว้นโทษให้ในฐานะเป็นต้นบัญญัติที่ยกมานี้ไม่ได้หมายความว่าให้ยกไพรวัลย์สมปองเป็นต้นบัญญัติยุคนี้คือไม่ผิดนะแต่ยกมาให้ดูในความหมายว่าพระธรรมพิเรนนอกรีดนอกรอยมีทุกยุคทุกสมัย ไม่ต้องทำใจแต่ให้ทำความเข้าใจพระที่เป็นต้นบัญญัติสมัยพุทธกาลโด่งดังเท่าไพรวัลย์สมปองสมัยนี้มีอยู่องค์ชื่อพระอุทายีวินัย227ข้อพระอุทายีรูปเดียวเป็นต้นบัญญัติให้พระพุทธเจ้าต้องทรงบัญญัติเป็นวินัยสงฆ์ขึ้นมามากมายไปเปิดพระวินัยปิฎกอ่านดูสิสนุกจะตาย พระอุทายีก่อนบวชท่านคงเก่งศิลปะการหลายแขนงออกแบบตกแต่งก็เก่งยิงปืนยิงธนูก็เก่ง ทางบำบัดศาสตร์ก็เก่งพ่อแม่สื่อแม่ชักก็เก่งทางทะลึ่งหยาบโลนชอบเจาะแจ๊ะแต่อังสาวๆก็เก่งเก่งจนญาติโยมนำเรื่องที่พระอุทายีก่อขึ้นแต่ละวันไปฟ้องพระพุทธเจ้าไม่หยุดไม่หย่อนจนพระอุทายีมีสร้อยต่อท้ายชื่อว่าพระโลลุทายีอุทายีผู้เลอะเทอะจะยกที่พระอุทายีทำเลอะเทอะจนเป็นต้นบัญญัติให้รู้สักเรื่องเอาเรื่องพระภิกษุทำให้น้ำอสุจิเคลื่อนด้วยกำหนัดต้องอาบัติสังฆาทิเศษแล้วกัน สรุปความเอาจากพระวินัยปิฎกเล่มที่1เรื่องพระเสยยสกะดังนี้มีพระรูปหนึ่งชื่อพระ เสยยสกะมีความกระสันไม่เป็นอันได้ปฏิบัติพรหมจรรย์จนสู้ผอมหมองคล้ำพระอุทายีเห็นก็ถามเพราะเหตุใดจึงสู้ผอมเศร้าหมองคุณไม่ยินดีประพฤติพรหมจรรย์กระมังพระเสยสยกะรับสารภาพจริงอย่างนั้นขอรับพระอุทายีก็แนะถ้าอย่างนั้นคุณฉันอาหารให้พอจำวัดให้พอสรงน้ำให้พอเมื่อเกิดความกระสันคุณก็ใช้มือพยายามปล่อย อสุจิเอทำเช่นนั้นควรหรือขอรับพระเสยสยกะถามพระอุทายีตอบควรสิคุณผมก็ทำอย่างนั้น เมื่อรุ่นพี่แนะนำก็ทำตามกินอิ่มนอนหลับอาบน้ำสบายพอเกิดกระสันก็ใช้มือปล่อยอสุจิให้เคลื่อนประจำพระเสย สยกะก็สดชื่นแจ่มใสผิวพรรณหน้าตาผุดผ่องขึ้นมาทันทีจนพระเพื่อนๆทักนี่คุณได้ยาดีอะไรมาฉันหรือพระเสย ยสกะก็ยิ้มแย้มแจ่มใสตอบว่าผมไม่ได้ทำยาฉันแต่ผมหิวก็ฉันจนอิ่มง่วงก็นอนจนตื่น เลอะเหนอะเหนียวตัวก็อาบน้ำจนฉ่ำพอเกิดกระสันผมก็ใช้มือปล่อยอสุจิเพื่อนพระภิกษุได้ยินเช่นนั้นอุทานขึ้นว่าคุณเสยยสกะคุณปล่อยอสุจิด้วยมือซึ่งเป็นเรื่องเครื่องฉันอาหารที่เขาถวายด้วยศรัทธาอย่างนั้นเชียวหรืออย่างนั้นเลยขอรับพระเสยยสกะยืดอกเพื่อนภิกษุต่างติเตียนพากันไปกราบทูลต่อพระพุทธเจ้า ต่อมาทรงเรียกประชุมสงฆ์สอบถามพระเสยยสกะว่าดูกรเสยยสกะข่าวว่าเธอใช้มือพยายามปล่อยอสุจิจริงหรือจริงพระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาค พุทธเจ้าทรงติเตียนเป็นอันมากแล้วทรงบัญญัติเป็นข้อห้ามพระภิกษุทำน้ำอสุจิให้เคลื่อนออกจากอาบัติสังฆาทิเศษนี่เป็นตัวอย่างพระ ประพฤติไม่เหมาะไม่ควรมีทุกยุคทุกสมัยเมื่อชาวบ้านติเตียนก็นำไปสู่การวางกรอบวางระเบียบทางสงฆ์ดูในพระวินัยปิฎกจะชัดพระรูปไหนที่ปฏิบัติไม่ควรพระพุทธองค์จะทรงเรียกพระรูปนั้นว่า โมฆบุรุษทันทีอย่างพระเสยยสกะพระอุทายีพระทุกรูปที่เป็นต้นบัญญัติพระพุทธองค์จะไม่ทรงเรียกพระนั้นแต่จะทรงเรียก โมฆบุรุษสองโล้นส้มยังโชคดีที่เป็นพระยุคหลังพุทธกาลถ้าบวชในสมัยพระพุทธกาลแล้วก็วันนี้ได้เป็น โมฆบุรุษไพรวัลย์โมฆบุรุษสมปองจาดไปแล้วนี่เป็นบทความที่ทางด้านคุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้เนี่ยครับในเช้าวันที่ 8 เดือนกันยายน 2564 นะครับพูดถึงพระมหาสมปองแล้วก็พระมหาไพรวัลย์ที่ต้องบอกว่าตอนนี้โด่งดังเสียเหลือเกินหลังจากที่ได้มีการไลฟ์สดเนี่ยนะครับในโลกออนไลน์จนกลายเป็นภาพที่หลายคนนั้นบอกว่าไม่เหมาะสมไม่สมควรอย่างยิ่งแต่ว่าก็แล้วแต่นะครับบางคนนั้นก็บอกว่านี่เป็นกุศโลบายในการสอนธรรมะวิธีใหม่แบบใหม่แต่ถ้าดูจากภาพความสำรวมของการเป็นพระนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็คงจะรู้ว่าเรื่องแบบนี้ที่ทั้งสอง รูปนั้นทำนะเหมาะสมหรือไม่อย่างไรก็นี่แหละครับอย่างที่คุณเปลวสีเงินบอกแม้ว่าในส่วนของวินัยสงฆ์นั้นจะทำอะไรมากไม่ได้แต่เรื่องของโลกวัชชะหรือว่าโลกติเตียนนั้นเป็นเรื่องสำคัญยิ่งครับ